พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีเหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะ คือถ้าเรื่องดีไม่ดีเนี่ยมันดีค่ะเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ คุณพี่เข้าใจใช่ไหมคะ ความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะ นะเอาปัจจุบันสิคุณพี่ ก็สั่งคอยก็ไปคบพระตัว แห่งดี
เอาผัวเป็นพระได้พี
หลายคนแบบจะตั้งไม่ต้องตั้งคำถามว่าดีไม่ดีคือเรื่องดีอ่ะดีค่ะทุกคนแต่บางที แฟน ถามว่าไอ้เรื่องทำกับพวกกับข้าวอ่ะไอ้นี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นเราจ้างแม่บ้านทำได้หนูมีแม่บ้าน2 คนนะคะและพี่ปุ้ยไม่เคยได้ต้องทำงานบ้านนะคะบางทีมันเป็น เขาพูดหยอกเขาไอ้นู่นนี่นั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะหนูมีแม่บ้าน หนูมีแม่บ้านทำค่ะคุณพี่
อยู่กับพระก็พอได้ดีเขาบอก
บางทีพระยังไม่ดีเลยอะคิดดู แต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบเวลาเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้
ให้งานจ้างแม่บ้านไปงานวันเกิด
จ้างว่าคืออย่างเรื่องงานมันเกิดหรือว่าอะไรเนี่ยมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดหนเดียวมันคบกันมา9 ปีมันเกิดมี9 ครั้ง ไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไร จำแอร์ได้
มันไม่เบอร์5นะแอร์บ้านไหนไม่เบอร์5มาตอบกูเลยกูศูนย์ได้ศูนย์
โรงงานมันผลิตเครื่องเดียว
จำแอร์ได้
แอร์อีหยังนี่มันนี่วันนี้แอร์ของอะไรนี่
แอร์กี่ ผลิตอยู่
ตบมันอยู่ไกลอะค่ะมันหยุมบ่หอดหรอก
โสดค่ะตอนนี้โสดรับสมัครแฟนเพิ่ม
ชื่อต่อไปรันค่ะ
รันคิวค่ะ
แล้วบอสดีไหม มันก็ดีของมันอะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้างคนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ
แล้ววันนี้คุณพี่ทำดีหรือยังคะในเพจหนูอะ
บางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตาม นี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ จริงคือดีแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะเปอร์เซ็นต์ของความแบบความดีมันอยู่ที่ว่าความรัก มันอยู่ที่ว่า mindset ของความรักของคุณน่ะ คุณให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์คุณให้เซ็กสมมติบางคนให้เซ็ก 100% ให้ ความดี 3% อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเรื่องไหนเขาให้เรื่องไหนเป็นหลักอะค่ะทุกคนมันอยู่ที่ เราเลือกอะ ความดีถ้าเกิดวัดกันแค่ว่าความดีตรงเนี้ย หนูเชื่อว่าแบบ ก็น่าจะมีหลายคนที่ คือไม่งั้นมันไม่มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะ มันตอบยาก อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก มันก็มีทั้งดีไม่ดีอ่ะ
แม่แกะผมไหม
ได้เอามา
จะลุกตั้งแต่ตี 2พูดว่าประเด็นต่อหาเต้นแบบมือนี้
อีหลี มันดีคนละแบบค่ะทุกคน แก้มอยู่ข้างพี่ไอ้นะ หนูตอบได้หมดนะแบบคำถามแบบนู่นนี่นั่นอะไรหนูตอบได้หมดเลย
แล้วไม่เคยเงียบด้วยค่ะ
แต่ว่าบางทีการที่เราพิมพ์ลงในโซเชียลหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่พอเราพิมพ์ไปปุ๊บบางทีมันมีคำแบบอย่างเรื่องที่แบบว่าทำไมไม่ออกมาพูดทำไมไม่ออกมาขอโทษอะไร ทุกคนฟังนะคะ มันจบไปตั้งแต่7 เดือนที่แล้วขอโทษกันจนจบตั้งแต่7 เดือนที่แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนเพิ่งจะมารู้ แล้วซึ่งพอทุกคนมารู้ปุ๊บหนูก็ยอมรับว่าเคยคุยกันจริงในช่วงนั้นในช่วงหนึ่งแล้วไทม์ไลน์ก็คือแจ้งไปหมดแล้วส่วนที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนื่องจากมันมีเรื่องของจำนวนเงินเข้ามาเกี่ยวคนเลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไง แค่นั้น ส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็น moment ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่2 คนไม่ได้อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารณะมันเป็นคลิปที่เป็น moment ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไร
มันเป็นใส่สภาพ
ส่วนตอนเนี้ยพอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือ AI มาตัดต่อเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูหรือว่าคนนี้รู้ก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนอ่ะเข้าใจว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่ลมนุ่มเหลียวหูเสื้อลายหนุยแหล่กู ลื่นคุ้นไม่เสิร์ชหลุด
เออ
แค่นี้
จริง
มันเป็นการ discredit กันอ่ะมันไม่เซิร์ชหลุดเข้าใจป่ะคุณพี่ช่วยหาคนที่มันเซิร์ชกว่านี้ได้ไหมแล้วนมโอ้ sorry <laughs> ลมนุ่มให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงซุงหน่อยนิดนึง
ขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาหน่อยได้ไหมเอามาแทน
ขอคนที่แบบ มันตรงปกได้ไหมมันตรงปกกับบนเวทีได้ไหมหนูบอกหนูก็พูดว่าหนูตรงปกจบ เราก็ทำงานกันนะคะทุกคน เพราะว่าชีวิตเรามันต้องเดินต่อไป เรื่องเกิดขึ้นก็อธิบายให้ฟังแค่นั้น พี่โบขอบคุณค่ะ แต่ว่าคนที่เขาแบบว่าไม่ต้องการจะรับฟังอ่ะ บางทีคำตอบมันอยู่ในโพสต์หนูนะ แต่เขาไม่ต้องการจะรับฟังอ่ะ เขาก็ตั้งคำถามขึ้นมาใหม่หนูก็ตอบไม่หมดหรอก เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ได้อคติอะไรเงี้ยเขาก็จะฟังคำตอบของเรา
คิดไม่หมดเอานี้เสียบไปก่อน
แต่บางทีถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้หรือคนที่เขาไม่ได้ชอบเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย <coughs> หนูรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าก็ happy ในส่วนตรงนั้นณวันนู้นนะคะ happy ในส่วนตรงนั้นไปแล้ว แล้วทุกวันนี้มันมีแบบบางคนบางคนหรือเพจบางเพจเอาอีกแล้วกู ที่แบบ ไม่ได้สนใจอะไรแบบอยากจะแบบว่าสร้างเรียกกระแสข่าวอะไรขึ้นมาก็เรียกบางอย่างเอาคลิปเอาอะไรเก่าๆมาแบบว่ามาเขียนแคปชั่นใหม่มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้คนเข้ามาเนี่ยพวกนี้ก็มีแต่ว่าถามว่าเราแบบเราไอ้นี่ไหมเราก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าหนูคิดว่าคือทุกคนทำอะไรมันทุกอย่างมันมีผลของการกระทำอย่างเช่นตัวหนูอะไรที่มันเกิดขึ้นมามันดีหรือไม่ดีเราก็ได้รับผลของการกระทำของเราไปแล้วเราก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนพวกนั้นหนูก็แค่คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เขาทำไม่ดีทำกรรมทำอะไรก็ มันก็เป็นกรรมของเขาไปเองอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ทุกคน move on กันหมดแล้วนะคะ เรื่องความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆอ่ะมันจบไปนานแล้วทุกคนแต่หนูยังคุยกับทุกคนได้เหมือนเดิม พบ
ถ้างั้นไม่สามารถที่พี่ปุ้ยอยู่บ้านได้ด้วยนะคะ
คืออย่างเช่นหนูกับพี่ปุ้ยมันระหองระแหงกันมานานแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมเรายังไปกินข้าวนู่นนั่นอะไรกันได้เหมือนเดิมหรือว่ากับเรื่องน้องเนี้ยเรื่องบอสเนี้ยมันจบกันไปตั้งนานแล้วแต่เราก็ยังทำงานด้วยกันได้เหมือนเดิมเจอหน้ากันเราก็ยิ้มแย้มกินข้าวกันได้เหมือนเดิมค่ะทุกคน หรือแม้กระทั่งแฟนเก่าเมื่อหนู10 ปีหรือ10-20 ปีสมัยเรียนต่อให้เจอหน้ากันหนูก็ยังทักทายยิ้มแย้มกับเขาได้ปกติเพราะหนูเป็นคนที่ถ้าเลิกกันดีหนูก็ไม่ หรือเลิกไม่ดีถ้ามันไม่ได้แย่มากอะไรเงี้ยเราก็คุยได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ นะฮะ กำลังจะไปอาบน้ำแล้วนะฮะ
อาจจะต้องลงจริงแล้วค่ะ
อาจจะต้องไปอาบน้ำนะฮะคุณพี่ ใครจะสร้างข่าวจะอะไรจะตัดอะไรไปลงก็ตัดแบบยาวๆนะคะหรือว่า ช็อตไหนที่มันแบบว่าไม่สวยก็ใส่ฟิลเตอร์ทับไปได้ให้มันสวยให้มันสร้างอะไรขึ้นมาสร้างด้วยกันให้มันแบบ ให้มันสวยงาม ให้มันไม่เป็นการ discredit กันได้ไหม ได้ไหม หรือถ้าจะตัดต่อขอร้องสวยๆเอาหุ่นสวยๆได้ไหม ลำไย บอกไปไม่ได้จริงๆนะมันไม่จริงใจนะคือทุกคนหนูว่าหนูจบไปแล้วอะ มันทุกคนมันก็แบบ เราคุยกันเข้าใจแล้วไง เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน
อยากรู้ 4,500 ชิ้น
คือมันจบไปแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันไงหนูก็ไม่รู้จะไปโกรธจะไปเกลียดใครทำไมอะหนูไม่โกรธไม่เกลียดใครทั้งนั้น โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะไป เดี๋ยวถอดขนตาก่อน จึงบอก โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคน เขาบอกว่าเปลี่ยนไปจิ้นกับผู้หญิงดีกว่า
อย่านะคะ มันจะเสียว
พี่โบขอบคุณนะคะ เอาฉันจะเอาคนตายเก็บไปใส่ เจเน่ฝากไง เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์เล่นๆเรื่อยๆนะคะพี่ๆหนูไม่ได้ติดหรอกว่าผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอะไรเพราะว่าชีวิตหนูคบมากับทุกเพศแล้ว อันนี้พูดจริง
ป่าแม่ลงกันเถอะ
บ๊ายบายนะคะทุกคนหนูจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ
ตัง
บ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สิ
ไปแล้วนะไปจริงๆแล้วนะคะ
พรุ่งนี้เธอออกกี่โมง11
11บ๊ายบาย
บาย